ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนะศรีสันติสุขครับ เป็นคนกรุงเทพครับ ผมทำธุรกิจเปิดร้านอาหารส่วนตัวครับ ก็ดีใจมากครับที่เห็นตอนเห็นกิจกรรมแรกๆเราก็ส่งรูปคุณพ่อลงไปเพราะพ่อเพิ่งเสียไม่นานแล้วก็รูปเก่ามากแล้วส่งลงมาร่วมเล่นกิจกรรม แต่ไม่คิดว่าผลตอบรับจะกลับมาดีขนาดนี้จนชนะเลิศนะครับส่วนตัวเป็นคนชอบดูกีฬาข่าวกีฬาจะติดตาม IB กีฬามันทุกเย็นเลยครับผมแทบทุกวัน นะฮะ ชอบติดตามข่าวหลายๆอย่างของ IBTV ครับรายการก็ชวนมาเล่นกิจกรรมทางกับบริษัท IBTV ครับทางช่อง TVTV ผ่านทางหน้า Facebook ก็ได้เว็บไซต์ก็ได้ครับ เยอะๆครับชวนมาเล่นเยอะๆ
IBTV ร่วมกับ IBF Halal Foods และ Samco Service ขอเชิญลูกๆทุกคนส่งรูปลูกคู่พ่อในโครงการ สายใยครอบครัวแชร์พ่อให้เพื่อนดู ลุ้นรับของรางวัลมูลค่านับแสนบาท อาทิ Samsung Galaxy S3 Samsung Galaxy Note 10.1 และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย กติกาง่ายๆ เพียงแค่คุณกดไลค์แฟนเพจของ IBTV อัปโหลดรูปของคุณกับพ่อที่ประทับใจมากที่สุด พร้อมเขียนข้อความสั้นๆ เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลทุกสัปดาห์ จับรางวัลครั้งแรก 18 กันยายนนี้ IBTV ร่วมสายใยของครอบครัว